รีโมทรถยนต์ครับถ่านหมดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับว่าเราจะเปิด รถยังไงแล้วก็สตาร์ทรถยังไงครับ มาดูในคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yippy Yippy Channel นะครับ วันนี้ Yippy จะมาสมมติสถานการณ์นะครับว่า รีโมทนะครับของเรา ถ่านหมดนะฮะเนี่ยใครที่ใช้รุ่นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับถ่านหมดเราจะเข้าไปในรถยังไงครับ แล้วก็สตาร์ทรถยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ โอเคมากันเลยมาที่รถเลย ของ Yippy ตัวนี้เป็น Mitsubishi Pajero นะครับ Ralliart นะครับ ใครที่ใช้ Pajero เหมือนกันหรือว่ารุ่นใกล้เคียงกันนะครับ ก็เอาวิธีการนี้ไปใช้ได้นะครับ ตัวรีโมทนะครับ มันจะมีสลักตรงนี้อยู่นะ ก็ดึงมาตรงนี้นะครับ ดึงมานี้แล้วก็ ดึงกุญแจออกมานะครับ แล้วก็มาไขตรงนี้จะมีช่องเสียบกุญแจอยู่นะครับ ไขแล้วก็เปิดอันด้านนี้นะครับนะแล้วก็มันจะสามารถเปิด เปิดรถได้นะครับนี่นะ แล้วก็เอากุญแจมาเสียบไว้เหมือนเดิมนะครับครับ ตรงนี้มันจะมีช่องอยู่นะครับ เห็นไหม อ่าซูมไปเลยนะครับตากล้องนี่นะครับ จะมีช่องอยู่ ก็เอารีโมทนะครับ เสียบเข้าไปที่ช่องตรงนี้ อ่านะครับ แล้วก็คราวนี้ก็ ขึ้นรถมาแล้วก็ เหยียบเบรกนะครับนี่นะ แล้วก็สตาร์ท อ่านะครับ วิธีการจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ ก็เพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็ลองไปใช้ดูนะครับนะ แล้วก็ สามารถเอาวิธีการนี้ไปใช้กับรุ่นใกล้เคียงได้นะครับนะ สำหรับนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย กดติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ